ฮัลโหล วันนี้เราจะมา ลองทำ เอ่อ เสื้อน้องแมวจากถุงเท้ากัน เราก็จะมี ถุงเท้าเนอะ อันนี้ก็จะเป็น ถุงเท้าที่มีอยู่ อันนี้ก็คือซื้อมา แบบเป็นแพ็คอะ แพ็คละ สิบคู่มั้ง ถ้าจำไม่ผิดมันเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ก็ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็มันก็ยังมีคู่ที่ไม่ได้ใส่ใช่ไหม แล้วก็อันนี้มันเป็นไซส์แบบค่อนข้างเล็ก เราก็เดี๋ยวจะเอามา ปรับเป็นเสื้อน้องแมวกัน ตอนนี้เราก็ จะใช้สีนี้ อ่า เดี๋ยวดูว่าจะออกมาเป็นยังไง ตอนแรก ถุงเท้ามันอยู่แบบนี้ใช่ไหม เราก็กาง กางออกมาด้านข้าง ก็คือด้านฝั่งตรงข้ามกับที่เขาพับไว้อยู่ เราก็กางออกมาแบบนี้ อันนี้เป็นด้านตรงส้น เดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงด้านส้นนะ เจาะสองข้างตรงนี้กับตรงนี้เพื่อเป็นรูใส่ขาเขา อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราก็ยังไม่เคยทำ เราก็ จะตัด ตรงช่วงนี้ก่อน ตัดให้มันเป็นรู เงียบ ปึ๊บ เราก็บากก่อนนะ ไม่เคยทำเหมือนกัน จะออกมา ถูกไหมเนี่ย โอ้ รูเบลเลอร์เลย อ่ะ อีกด้านหนึ่ง เมื่อกี้ทำยังไงนะ อีกด้านหนึ่ง ก็จะบากอย่างนี้ เอาหลวมๆไว้ก่อน คิดว่าน่าจะพอดีตรงคอนะ อ่า ก็ได้รูมาเป็นแบบนี้สองรู รูค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว วิธีการวัดไซส์ วิธีการวัดไซส์ว่าเราจะตัดตรงไหนของถุงเท้าก็คือวัดช่วงคอ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะพอดี ตรงช่วงปลายเท้าพอดี เดี๋ยวเราก็จะตัดตรงช่วงนี้ทิ้ง อ่า แล้วเดี๋ยวก็จะตัดกัน ลองดู มันจะแบบพอดีช่วงเอวเขาเลยแหละ คิดว่านะ ลองตัดดูก่อน ตรงช่วงแบบปลายนิ้วเท้าพอดีเลย ก็จะออกมาเป็น แบบนี้ มาลองใส่ ไปไหนอย่าพึ่ง ลองใส่สิ น้องไม่เคยใส่เสื้อมาก่อนนะ ต้องบอกก่อนว่า เราก็ ไม่รู้ว่า ใส่แล้วจะเดินได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ ไอ้ โอ้ตาย โอ้ เอาขาออกมา ว้าย พอดีเลย นี่ตัดเป็นช่วงนี้ คือถ้ามันเป็นถุงเท้าแบบสองสีอะ บาง บางคู่ตรงนี้จะเป็นสีอีกสีหนึ่งใช่ปะ มันก็จะเหมือนเป็นคอเสื้ออะไรอย่างเงี้ย อ่า ป้าย เดินได้ไหม <laughs> เดินสิ เดินสิ เดินโชว์หน่อยเร็ว เดินได้ไหม <laughs> ไอ้ยะ เดินได้ เอา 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 เออ